สนับสนุนโดยซอสมะเขือเทศโรซ่าไลโคปีน อร่อยได้ประโยชน์ด้วย น้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไข ใสสะอาด กะทิขวดเรียวไทย กะทิไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ พาท่านผู้ชมมาพบกับอย่างที่สองท่านผู้ชมครับ นี่ผักกูดครับผักกูดก็เป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งซึ่งผมทางภาคตะวันออกมีเยอะครับ ผักกูดเราจะทำผักกูดต้มกะทิกันครับ ก่อนอื่นเราต้องตำก่อนครับตำรากผักชีหอมแดง พริกไทยเข้าด้วยกันก่อนครับ ผมมารากผักชีก่อน รากผักชีสองรากถูกซอยอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าไปตำในครกครับ แล้วก็มีหอมแดงครับ ผมก็จะซอยครับ หอมแดงเยอะหน่อยครับ เพราะว่าผมอยากจะใส่ครึ่งหนึ่งลงไปในครก ตำคู่กันกับรากผักชีครับ อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราใส่ไปพร้อมกับกะทิครับนั้นรากผักชีก่อนครับตำละเอียด เสร็จแล้วผมมีกะปินะครับท่านผู้ชมครับกะปิ ผัดน้ำมันนะครับ ให้หอมก่อน แล้วผมก็ใส่ลงไป ในครกครับตำคู่กับรากผักชี แล้วก็หอมแดงครับ หอมแดงนี้ไม่จำเป็นจะต้องตำให้ละเอียดนะครับ ถูกบุบๆหน่อยครับ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมมาดู ผักกูดครับท่านผู้ชม ตัด นี่ให้เป็นชิ้นพอคำนะครับ เอาเฉพาะยอดยอดอ่อนๆนี่ ใส่ลงไป มีดไม่ต้องกดแรงมากนะครับเพราะว่าถ้าเราเริ่มออกแรงเนี่ยแสดงว่า ผักกูดช่วงนั้นแก่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาใส่ลงไปแล้วก็จะจะแข็งครับเคี้ยวแล้วเหมือนกับไม้จิ้มฟันไม่อร่อยเพราะฉะนั้นแบบที่ผมครับลงมือ กดมีดเบาๆเท่านั้นเองเอาละครับผมเอา ผักกูดเราแช่น้ำให้ชื่นใจก่อน ล้างน้ำหน่อย นั่นแหละครับ ในหม้อครับ ผมใส่กะทิ ลงไปครับท่านผู้ชมครับผมไม่ได้เขย่าเพราะอยากจะได้เป็นหัวหัวนิดหนึ่งครับ ให้เขาเดือดแล้วก็ ผัดไปกับนี่ครับ จริงๆบอกเดือดไม่ได้ต้องบอกว่าใส่ไปพร้อมกันเลยกับเครื่องที่เราตำเอาไว้ครับกะปิหอมแดงแล้วก็รากผักชีครับทีนี้เราก็จะผัดตรงนี้ครับให้หอมก่อนครับ กับกะทิ เอาละครับเดี๋ยวกะทิเราก็จะใช้ใส่ต่อตอนนี้เราจะผัดให้เขาแห้งก่อนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเริ่มที่จะแห้งกะทิเนี่ยท่านผู้ชมครับกะทิ มันข้นมากๆเพื่อที่จะผัดให้หัวกะทิแห้งลงไปหน่อยนะครับแล้วก็เรียกว่า อืม ทั้งข้นทั้งมันท่านผู้ชมครับแล้วก็สดเหมือนกับกะทิที่เราคั้นมาใหม่หีบมาใหม่ๆเลยนะครับจากเครื่องแล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยครับเรียกว่าถ้าเปิดแล้วท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับต้องเก็บไว้ในตู้เย็นแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะใส่ไปอีก พอแห้งแล้วท่านผู้ชมครับเราก็จะเติม กะทิลงไปหน่อยครับ เปิดแล้วเราต้องไปเก็บในตู้เย็นนะครับท่านผู้ชมครับ กะทินี่ เก็บแบบนี้ในตู้เย็นอย่างนี้เนี่ยเจ็ดวันสบายท่านผู้ชมครับถึงจะไม่มีสารกันบูดก็ตามนะครับแต่ความเย็นก็ยังประคองให้เขาอยู่ได้ถึงเจ็ดวันทีเดียวอันนี้แหละครับเราจะปรุงรสแล้วครับผมขอปรุงรสด้วยน้ำมะขามครับให้เขาอมเปรี้ยวหน่อยแล้วก็น้ำตาลปี๊บครับระวังเพราะว่าตัวกะทิเนี่ย ข้นแล้วก็หวานมันทีเดียวต้องระวังหน่อยนะครับอย่าให้เขา หวานนำซะเลยผมมีพริกไทยด้วย แล้วก็น้ำปลาครับ ทีนี้รอให้เขา ละลายแล้วก็เดือดอีกรอบหนึ่งครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมเปลี่ยนหัวแก๊สหน่อยเพราะหัวแก๊สเมื่อกี้ใหญ่กว่าตัวหม้อของเราก็ทำให้ข้างๆจะไหม้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ระวังนิดนึงนะครับ เอาให้แก๊สอยู่ข้างใต้หม้ออย่าเปลวแก๊สอยู่ด้านบนมากเดี๋ยวไหม้แบบนี้ครับอันนี้ มันเขาเดือดแล้วนะครับผมจะลดไฟลงแล้วก็ ชิมซะหน่อยครับ เมื่อกี้เราใส่ส่วนผสม อ่ะ มีเปรี้ยวมีเค็มแล้วครับท่านผู้ชมครับหวานปลาแรมไม่เป็นไรผมเพิ่ม เพราะว่าเดี๋ยวมีน้ำจากผักกูดเข้าไปอีกครับ เราก็ต้องเพิ่มนิดนึง อ่ะ ทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วผักกูดเตรียมตัวครับ นี่ ใส่อย่างนี้ครับ เดี๋ยวรอเดือดอีกครั้งหนึ่งเราก็จะใส่กุ้งครับ เดือดแล้วท่านผู้ชมครับเดือดแบบนี้แล้วผมก็จะใส่กุ้งแล้วครับ แล้วก็จะใส่กุ้งลงไปทีนี้เวลาใส่กุ้งท่านผู้ชมก็ชิมอีกรอบหนึ่งเพราะกุ้งก็จะมีน้ำคลายออกมาด้วยอาจจะต้องเติมน้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามนะครับแต่เดี๋ยวชิมดูก่อน สุกแล้วชิมหน่อยเดือดแล้วครับชิมหน่อย อืมก็ได้แล้วครับกุ้งสุกไหมเรียบร้อยโอเคเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผักกูดต้มกะทิกับกุ้งครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ เราต้องชิมแล้วครับยิ่งต้มไว้นานยิ่งอร่อยนะครับ หอมรากผักชีหอมนะครับมีกลิ่นกลิ่นกะปิเล็กๆอยู่ข้างหลังสุดเลยแต่ว่ามีความมันของกะทิท่านผู้ชมครับมีความหวานของตัวกะทิกับน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยแต่ว่ามีเปรี้ยวมีเค็มตัดเนี่ยท่านผู้ชมครับไม่เลี่ยนเลยแล้วทำให้ต้มกะทิผักกูดเนี่ยเป็นอัตราส่วนหรือรสชาติที่กลมกล่อมจริงๆนะท่านผู้ชมครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆเนี่ยโดยเอากุ้งออกก่อนนะครับแล้วเคี่ยวผักกูดไปเรื่อยให้เขาเปลี่ยนสีจากสีเขียวสดกลายเป็นสีที่เขาช้ำๆหน่อยเนี่ยมันจะเปื่อยๆหน่อยท่านผู้ชมครับแล้วก็ตัวเมือกของผักกูดก็จะออกมากับน้ำกะทิทำให้เขา ลื่นและกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับแล้วใส่กุ้งสุดท้ายท่านผู้ชมก็จะเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ยิ่งอร่อยมากขึ้นเพราะตอนนี้ผมเร็วไปหน่อยเพราะว่าเนื่องจากไปเคี่ยวนานๆอย่างนั้นก็คงไม่มีเวลาพอนะครับแต่ท่านผู้ชมเคี่ยวต่ออีกนิดนึงเดี๋ยวเอากุ้งออกก่อนนะครับแล้วจะกลมกล่อมทีเดียวเลยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นต้มกะทิผักกูดกับกุ้งแชบ๊วยเราครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับยอดเชฟไทยลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ แปดโมงเช้าวันอาทิตย์ครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับกับรายการยอดเชฟไทยก็มีเช่นเคยครับสองเมนูมาฝากท่านผู้ชมแต่วันนี้หมดเวลาครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ